พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ได้กำชับให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประสานทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตามแผนเฉพาะกิจ ด้วยการสื่อสารเชิงรุก ยกระดับปฏิบัติการ และสร้างการมีส่วนร่วม แก้ปัญหาเร่งด่วนทั้งในพื้นที่เมือง พื้นที่ป่า และพื้นที่การเกษตร จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควันส่วนหน้าภาคเหนือ พร้อมสร้างเครือข่ายชุมชนปลอดคนเผาในพื้นที่เสี่ยง การบริหารจัดการเชื้อเพลิงครบวงจร ชิงเก็บรถเผาในพื้นที่โล่ง การใช้กลไกทุกระดับ โดยเฉพาะระดับพื้นที่คุมเข้มมาตรการทางกฎหมาย และขอความร่วมมือประชาชน ลดจุดความร้อนในเขตป่า และการผลักดันกลไกระหว่างประเทศ โดยพื้นที่เมืองให้กำหนดมาตรการนำรถเก่าออกจากระบบ ทดแทนด้วยรถใหม่มลพิษต่ำ ด้านพื้นที่การเกษตร ให้เข้มงวดพื้นที่เพาะปลูกอ้อย ข้าวและข้าวโพด ส่วนพื้นที่ป่าให้ติดตามและจุดความร้อน ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย และให้จังหวัดออกประกาศห้ามเผาในทุกพื้นที่ และทำความเข้าใจกับเกษตรกร ขณะที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ปิดป่าในพื้นที่เกิดไฟป่าเพื่อควบคุมไฟ ด้านนายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และรักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เปิดเผยว่าได้ประกาศปิดและควบคุมพื้นที่ป่าอนุรักษ์ในเขตอุทยานแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าแล้ว แปดสิบเก้า แห่ง เพื่อควบคุมป้องกันภัยพิบัติจากไฟป่า โดยเฉพาะกลุ่มป่าตะวันตกในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
กลุ่มป่าตะวันตกนี่ค่อนข้างมีความสำคัญมาก แล้วก็ฝั่งเพื่อนบ้านเราก็ก็มีไม่น้อย ตอนนี้พื้นที่ฝั่งตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรี ไฟก็ยังมีการลุกลามอยู่ บางพื้นที่เข้าไปในเขตพื้นที่ป่าดิบแล้ง ซึ่งดับยากมากช่วงรอยต่อของอุทยานชาติลำคลองงู แล้วก็พื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ในส่วนด้านตะวันตกที่เราปิดเพื่อที่จะไม่ให้มีการเข้าไปสัญจร แต่ว่าก็ยังมีคนลักลอบเข้าไปสถานการณ์ไฟป่ายังคงมีอยู่
ส่วนความคืบหน้าสถานการณ์ไฟป่าในเขตอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ล่าสุดนายอรรถพลกล่าวว่ายังคงมีกลุ่มหมอกควันกระจายอยู่แต่เริ่มเบาบางกว่า สองถึงสาม วันที่ผ่านมาซึ่งเจ้าหน้าที่ยังคงระดมกำลังเข้าดับไฟอย่างต่อเนื่อง
ที่กาญจนบุรี ถึงแม้ว่าจะมีหมอกควันไฟกระจายทั่วไป แต่ว่าก็เบาบางกว่า สองสาม วันที่ผ่านมา แต่ว่าก็ยังมีเยอะอยู่ ยังมีหลายจุดที่เรายังทำการดับไฟอยู่ คือตอนนี้เราก็กระจายกำลังกันอยู่ในพื้นที่หมดแล้วล่ะ ก็แล้วก็เฝ้าดับไปด้วยควบคุมไปด้วย หลายๆพื้นที่ก็อยู่ในวงที่จำกัดที่เราควบคุมได้นะครับ บางพื้นที่ก็สนับสนุนด้วยการใช้เฮลิคอปเตอร์ดับการทิ้งน้ำช่วยดับตอนนี้ที่เราเป็นห่วงก็คือพื้นที่ที่กำลังจะเกิดก็คือแม่ฮ่องสอนเมืองกาญมันก็ดูแล้วน่าจะพอจะควบคุมได้ แล้วก็อีกวันสองวันน่าจะมีความพร้อมในการทำฝนเทียมได้ ซึ่งท่านอธิบดีกรมฝนหลวงก็จะมาช่วยสนับสนุนเรื่องทำฝนเทียม
สำหรับสาเหตุหลักของไฟป่าครั้งนี้มาจากการเผาถึงร้อยละแปดสิบและอีกร้อยละยี่สิบเป็นการเผาพืชไร่ทั้งในและนอกเขตป่าซึ่งได้ทำแนวกันไฟล้อมรอบและพยายามควบคุมไฟไม่ให้ลุกลาม ปิยาพันธ์ยางเทียน รายงาน